สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ COPTV รายการที่พาแฟนบอลสโมสรเพื่อนตำรวจเข้าถึงนักเตะและสโมสรกันแบบใกล้ชิดครับ สัปดาห์นี้ครับเราจะพาแฟนบอลย้อนมองกลับไปยังเส้นทางของเพื่อนตำรวจในรายการ Toyota League Cup กันอีกครั้ง ซึ่งก่อนที่จะลงเล่นเกมที่ 2 ในรอบรองชนะเลิศ ทีมของเราต้องผ่านเส้นทางมาแบบไหนบ้าง กับวลีเด็ดที่ว่า Police อึด ตายยาก มันจะยากจริงไหม และในเกมที่กำลังจะมาถึงนี้ เราจะสร้างปรากฏการณ์ได้อีกครั้งหรือไม่ รอติดตามทั้งหมดนี้ได้ในช่วงของ Meet the Police นะครับ แต่ตอนนี้ครับเราไปชมเกมอุ่นเครื่องที่เพื่อนตำรวจบุกไปเยือนชลบุรี FC ไปชมกันว่าผลงานและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรในช่วง Highlight Police นะครับ
มาชมเกมอุ่นเครื่องครับ เกมที่เพื่อนตำรวจครับบุกไปที่ชลบุรีสเตเดียมครับจังหวัดชลบุรีพบกับชลบุรี FC ครับทีมดังจากไทยพรีเมียร์ลีกครับ แม้ว่าชลบุรี FC จะไม่มีนักเตะตัวหลักทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงสนามแต่ต่างชาติแล้วก็ดาวรุ่งนี้ลงสนามกันเพียบครับขณะที่เพื่อนตำรวจของเราครับมาชุดเต็มเลยครับ แดนหน้าก็มีสุรชาติสารีพิมพ์ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยแล้วก็ประกรณ์เปรมพักนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นเจ้าเพียวรัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับในครึ่งแรก โอกาสแรกครับประกรณ์วางยาวมาให้ลีซอร์ฝั่งซ้ายครับหลุดมาแล้วครับลีซอร์ ลากจีเข้าตรงกลางครับเข้าขวาแล้วลองยิงลูกนี้ <coughs> ยังข้ามคานออกไปครับจังหวะปั่นด้วยขวาของลีซอร์ แฟนบอลชลบุรี FC ก็มาชมกันค่อนข้างเยอะเลยครับด้านกลางของชลบุรีวันนี้มีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญด้วยนะครับนักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยชุด U19 โอกาสต่อมาของชลบุรีครับได้ลองวอลเล่แต่ยังข้ามคานออกไปครับ ด้านหน้าก็มีเลนโดอัสซัมซาวแล้วก็ชูริโนมิเลโนด้วยนะครับ โตกลับมาของลีซอร์หักกลับมาตรงกลางสุรชาติยิงด้วยซ้ายอ้าวเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับ สุรชาติสารีพิมพ์ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ครับให้เพื่อนตำรวจบุกมานำ 1-0 แล้วครับ จังหวะเปิดด้วยซ้ายของลีซอร์ครับ ด้วยครั้งครับ หักกลับมาอยู่ตรงกลางคนเดียวเลยครับสุรชาติรับไม่ดีครับผู้รักษาประตู ขึ้นนำก่อน 1-0 ครับนาทีที่ 42 หลังจากนั้นก็มาอีกครั้งครับปกรณ์ให้ทะลุลูกนี้ไม่ล้ำครับแต่มาแล้วครับ ปานสิริไม่ยิงขึ้นกลับหลังมาโชชิบุจิยิงโล่งๆเรียบร้อยครับ2-0โอ้สุดยอดครับลูกนี้ ต้องชมจากจังหวะให้ทะลุตัดหลังของปกรณ์ครับแล้วก็ปานสิริลอดขึ้นมาได้ดีครับ ใจเย็นมากครับคืนกับหลังให้โชชิบุจิยิงปิดกล่องครับ 2-0 ช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกครับ แล้วก็จบเกมครึ่งแรกครับเพื่อนตำรวจบุกมานำชลบุรี FC อยู่2-0ครับ มาชมกันต่อครับเกมในครึ่งหลัง เพื่อนตำรวจโต้กลับบ้างครับปานสิริ มาให้โชยกมาฝั่งซ้ายหลุดแล้วครับลีซอคนเดียวลีซอแตะเข้าในลีซอยิงด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานออกไปเฉยเลยครับลีซอ สุรชาติวิ่งรอด้านหน้าแล้วแต่ไม่ให้ครับ มาอีกครั้งครับอาซัมเซาทะลุมา ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังข้ามคานออกไปครับครึ่งหลังนี่ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเฉลิมเกียรติสมบัติปันแล้วนะครับ ยศวัฒน์ ตัวสำรองลงมาใหม่ครับ มาที่สุรชาติข้างหน้ามีคนเดียวแล้วแปลง่ายๆเลยครับ3-0ครับจังหวะยิงของพินโยอินพินิจครับตัวสำรอง ต้องชมครับจังหวะสุรชาติหักกลับมานี่เกมรับของชลบุรีประกบไม่ดีเองครับ เปิดเต็มมุมมาอาซัมเซา แล้วยิงลูกนี้ยังติดบล็อก เคลียร์ทิ้งได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ถือว่าช่วยกันได้ดีครับเกมรับของเพื่อนตำรวจ ฝั่งซ้ายหลุดมาแล้วครับอาซัมเซา เลอันโดอาซัมเซาล็อกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ยังติดขาของเฉลิมเกียรติ จะซ้ำอีกทีไม่ได้ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เล่นกันสนุกครับครึ่งหลัง ชลบุรีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหากกลับมาตรงกลางแล้วแปลง่ายๆเลยครับ ตีไข่แตกมาเป็น1-3แล้วครับชลบุรี FC จังหวะตะลุยไปได้ดีครับ ยิงลูกนี้ต้องหลบเลยครับ นาทีที่ 73 ครับไล่เป็น1-3วรชิตวางยาวมาถึงฝั่งซ้ายเปิดหากลับมาแปะลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห ฟรีคิกของชลบุรีครั้งนึงครับเปิดมายังมงทิ้งไม่ได้ จังหวะเคลียร์ นี่ครับไล่ได้ดีครับณัฐพัฒน์สุขชื่นเจ้ายิมครับหมดยิมไปแล้วครับหมดยิมให้ลูกนี้ไม่ล้ำครับพินโยอยู่ในตำแหน่งแล้วสปีดคนเดียวพินโยพินิจพินโยยิงลูกนี้เสาแรกเรียบร้อยครับ4-1โอ้โหต้องบอกว่าเฉียบขาดมากครับพินโย ต้องชมณัฐพัฒน์สุขชื่นด้วยครับ หมดยิมของเราครับไล่บอลตรงกลางแล้วให้ลูกนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ นาทีที่89ครับ เพื่อนตำรวจบุกนำแล้วครับ4-1แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ เพื่อนตำรวจอุ่นเครื่อง ในช่วงพักฟุตบอลโลกครับบุกมาชนะชลบุรี FC ได้4-1ครับ นัดต่อไปครับจะเปิดบ้านที่บุญญจินดาพบกับทางด้าน PTT ระยองครับในเกมยามาฮ่าลีกวัน
รถไปเข้าทางแมคคาที่ เวลาเหลือไม่มากแล้ว เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ บาร์ลี่ยิงฉลับลูกกระดอนไปที่ลูกากูซัดเข้าไปแล้ว
เชียร์สุดใจ ฉลองชัยไปกับช้าง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
รวมพลัง คว้าชัย สู่ไทยลีก รวมพลังคว้าชัยสู่ไทยลีก
ปรากฏการณ์ Police อึดตายยากไม่ใช่ว่าจะได้มาอย่างง่ายดายแต่มันเริ่มมาจากการลงเล่นด้วยพลังด้วยกำลังใจจากแฟนบอลและคาแรคเตอร์ที่ไม่ยอมแพ้ของผู้เล่นไม่ว่าทีมจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ในเกมโตโยต้าลีกคัพรอบ 32 ทีมที่พบกับ SCG เมืองทองทีมต้องเสียเปรียบตัวผู้เล่นเมื่อปกเกล้านันโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปในช่วงก่อนหมดเวลา 90 นาที
คือตอนนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยมันคือ เหมือนเราดูเนี่ยกองหลังเมืองทองก็มีช่องเหมือนกันครับคือเขาชอบเดินสูงอะไรเงี้ยเราก็คิดไว้แล้วแหละแต่พอลงมาปุ๊บมันก็เป็นจังหวะที่ทำได้พอดีครับคือจังหวะลูกนั้น พลิกออกขวาคือมันเข้าขวาข้างถนัดแล้วแหละ มันแล้วก็ระยะมันก็อยู่ตรง จะเข้าเขตโทษพอดี คือก็ ลองกดแล้ว ครับ คือพอชนคานเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะชนออกแต่จังหวะมันฮุบพอดีครับ ครับ ฮะ อ๋อลูกสองนี่ เป็นลูกครับ เป็นลูกที่
อะไรเนี่ย
ลูกพีคิว
อะไรเนี่ย
อันนี้คือ
คือ
IS
Police อึดตายยากมาตอกย้ำ character ไม่ยอมแพ้อีกครั้ง เมื่อเพื่อนตำรวจลงเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ด้วยการตามหลังราชบุรีมิตรผล FC ก่อนถึง 2 ประตูด้วยกัน แต่ทีมตามมาตีเสมอได้สำเร็จจากประตูของสุรชาติสารีพิมพ์ และจุดโทษที่แสนคลาสสิกของธนาชนะบุตรทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาที และเมื่อกลับมาอยู่ในเส้นทางเทพีแห่งโชคก็เดินทางมาด้วยกัน ทีมพลิกขึ้นนำ3-2 จากการทำเข้าประตูตัวเองของอองรีโจเอล และนี่คือประตูชัยที่เพื่อนตำรวจแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าโปลิสอึดตายยากมันเป็นอย่างไร
เซอร์ไพรส์ทั้ง3แมตช์ที่ผ่านมาแต่แมตช์นี้เซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะว่าเราโดนนำไปถึง 2-0 แล้วก็เรามาโดนไล่ออกอีกเหลือ10คนอีกซึ่งการมีผู้เล่น10คนกับตามอยู่2ลูกเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็กับทีมที่มี ระดับเหนือกว่าเราในเรื่องของลีกหรือชั้นลีกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การกลับมาค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ว่าต้องชมเชยเด็กที่เรายังคงเดิมก็คือว่าทีมสปิริตทีมเวิร์กแล้วก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจของเด็กที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ยเขาเอาออกมาใช้เต็มที่แล้วก็ความอยากเป็นผู้ชนะทำให้เขาเล่นได้เกิน120ครับมันก็เลยทำให้รูปเกมออกมาครึ่งหลังเราจะ ก่อนต่อเวลาครึ่งหลังเราครองเกมได้หมดเรามีโอกาสที่จะเข้าทำมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ประตูได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เด็กก็ทำได้ แล้วก็ช่วงทดเวลาเจ็บเราก็คิดว่า เอานะเสมอยิงจุดโทษเราก็ยังมีกำลังใจที่ดีกว่าน่าจะชนะแต่ว่าโอเคเด็กก็พยายามกดดันแล้วก็ความผิดพลาดของเขาเองที่ทำมาเสียประตูแล้วก็เราก็มีโอกาสอีกตั้งหลายลูก 2-3 ลูกน่า จะจบให้มันขาดไปแต่ก็โอเคไม่เป็นไรต้องสุดท้ายแล้วก็ชมเชย ทุกคนที่ทำการหนักวันนี้เกิน120อีกแบกรับภาระเพื่อนไปอีกคนนึงอะไรเงี้ย แล้วก็แฟนบอลด้วยก็ต้องขอบคุณครับที่ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งแรงกระตุ้นเด็กอยู่ตลอดเวลาทำให้เขาไม่เหนื่อยนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้
ทุกคนมีสมาธิฮะไม่ได้ทุกคนไม่ได้คอตก ทุกคนไม่ได้หมดหวัง ฟังพี่แบนแก้เกมอย่างเดียว พี่แบนบอกว่าให้เดิน3ตัวหน้าชนยังไงกลางยังไงทุกคนมีสมาธิทุกคนสู้ แล้วแกก็บอกทุกคนอย่างเดียวว่าไอ้ที่ตาม 2-0 มันเป็นแค่อุบัติเหตุ แกบอกเลยว่าถ้าเราช่วยกันครึ่งหลังเรากลับมาได้ เราก็กลับมาได้จริงๆอยากจะ ทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ ก็อยากจะหยิบถ้วยแชมป์สักถ้วยนึงให้กับแฟนบอลทุกคน
รอบ 8 ทีมสุดท้ายเพื่อนตำรวจได้สร้างปรากฏการณ์สนามแตกถึงเมืองแพร่เมื่อแฟนบอลชาวแพร่ต่างมาต้อนรับทีมด้วยความเป็นมิตร และด้วยความเฉียบขาดในการทำประตูของเพื่อนตำรวจจากการยิงของสุรชาติสารีพิมพ์ธีรเทพวิโนไทยและโชชิโมจิทำให้ทีมกุมความได้เปรียบอย่างมากก่อนกลับมาเล่นในนัดที่ 2 ซึ่งนัดที่ 2 ก็เป็นไปตามคาด เพื่อนตำรวจเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสบายๆ 2-1 สกอร์ 2 นัด เราเอาชนะแพร่ยูไนเต็ด 5-1 ทำให้ทีมเข้ารอบรองชนะเลิศรายการนี้ร่วมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศรีสะเกษ FC อาร์มี่ยูไนเต็ด และเป็นทีมจากยามาฮ่าลีกวันเพียงทีมเดียวที่หลุดเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ และผลการจับสลากรอบรองชนะเลิศปรากฏว่าเพื่อนตำรวจต้องพบกับศรีสะเกษ FC ทีมดังจากภาคอีสานนั่นเอง เกมรับพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวจากจังหวะเสียประตูทำให้ทีมตามหลังอย่างรวดเร็ว แต่ก็ตั้งเกมได้ดีและมีโอกาสทำประตูคืนได้หลายครั้งต่อหลายครั้งแต่ยังไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูทีมเยือน
ถ้านับโอกาสเราเกือบถึง4ลูกมั้งแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ว่า เรายิงไม่ดีหรืออะไรนะผมคิดว่าประตูเขาแบบ หรือว่าอาจจะเป็นทีมเขาโชคดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเขายืนถูกที่ถูกจุดอะไรประมาณเนี้ย
น่าจะผีเข้าวันนั้น นะโหรับได้หมดทั้งมือทั้งขาทั้งหน้าทั้งตัวทุกอย่างใช้ทุกอย่างรับหมดก็ เป็นอะไรที่เสียดายแล้วก็พอเรามาโดนเหมือนโดนโต้จังหวะที่แบบ คลุกคลิกนิดหน่อยเองเราก็เสียประตูแล้วหลังจากนั้นเราก็อย่างที่บอกว่าเราเปิดเกมลุกใส่เต็มที่แต่ว่าเรายิงไม่ได้
จบ 90 นาที เพื่อนตำรวจแพ้กับศรีสะเกษ FC ไปก่อน 0-1 ในนัดแรก
เสียดายครับถือว่าตอนนั้นเราทำได้ดีมากนะผมก็ คือถ้ามันเป็นเกมนัดเดียวเนี่ยจะเสียดายมากตอนนี้ยังเหลืออีกนัดหนึ่งก็เลยคิดว่า โอเคแหละถ้าเราสามารถเรียกฟอร์มเดิมกลับมาได้สามารถสร้างจังหวะในการยิงทำประตูได้มากๆแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ยังไงเราไม่แพ้แน่นอน
ก็จริงๆอาจจะเป็นเรื่องสมาธิตอนแรกที่เราจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าศรีสะเกษมาเพื่อจะรับและโต้นะฮะแล้วก็ เรามาเสียลูกจังหวะโต้กลับ ซึ่งก็เสียประตูค่อนข้างเร็วในช่วงแรกๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องสมาธิในช่วงต้นเกมที่เด็กอาจจะ หลุดสมาธิแล้วก็ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการ ยืนตำแหน่งนะเรื่องของการจบสกอร์ในช่วงที่เรามีโอกาสซึ่งทั้งสองครึ่งจะเห็นว่าเรามีโอกาสจบสกอร์ค่อนข้างเยอะแต่บังเอิญเป็น ความแน่นอนซึ่งเราไม่สามารถที่จะจบได้แล้วก็บวกกับประตูของศรีสะเกษเองก็ top form ในวันนั้นด้วยก็ทำให้ผลออกมาเราไม่สามารถยิงประตูได้แล้วเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป0-1
ช่องว่างประตูเพียงแค่1ลูกและนักเตะตัวหลักๆที่จะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งจะทำให้ประตูสู่รอบชิงชนะเลิศของเพื่อนตำรวจยังเปิดกว้างอยู่เสมอ
คือบอลเป็นรองไปเราใส่เต็มที่อยู่แล้วครับ ก็อย่างที่บอกกันอาจจะ ความกดดันอาจจะตกอยู่ที่เขามากกว่ามันก็มีสิทธิ์นะครับ แล้วตัวผมก็มั่นใจว่ามัน เป็นไปได้โอกาสเราสร้างได้ขึ้นบ่อยๆเหมือนอย่างแมตช์แรกอะไรเงี้ยมันก็น่าจะ มีบ้างที่เราจะทำประตูได้แล้วก็ เป็นการ ทิ้งความกดดันไปให้เขาให้ทีมคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
รูปเกมเราก็ดีกว่าอยู่แล้วแล้วแบบ ถ้าไปเขาเล่นในบ้านก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่เราอยู่แล้วคือแบบไม่ตั้งรับเราก็น่าจะทำได้ดีกว่า
มันน่าจะเข้าทางเรา
ใช่
เขาก็มาเก็บที่บ้านเราได้แน่นอนเราก็กลับไปเก็บที่บ้านเขาได้เหมือนกันไม่มีผลสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไปด้วยเราต้องการชัยชนะอยู่แล้วเราต้องไปด้วยเหตุผลเดียวคือต้องไปชนะถ้าในเมื่อเราต้องไปชนะเนี่ยแน่นอนว่าเอาโกลหนึ่งลูกมันก็ไม่มีผลสำหรับเราเพราะเราต้องชนะอย่างน้อย 1-0 แต่ถ้าเราชนะมากกว่านั้นก็เป็นผลดีสำหรับทีมเราทั้งนั้นเลย
มันก็เหมือนเกมเกมหนึ่งที่ไปเล่นนอกบ้านอ่ะคือไม่จำเป็นต้องไปกดดันตัวเองว่าจะต้องโหต้องทำไปตั้งแต่แรกต้องแบบไปเปิดใส่เขาอะไรเงี้ยก็เล่นในความรัดกุมก่อนเสร็จแล้วก็ผมเชื่อว่าจังหวะในการโต้กลับหรือในการทำเกมขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็ยังมีดีพอที่ไปจบสกอร์ได้ที่นู่นครับผม
ยังเชื่อมั่นนะครับผมเป็นฐานะผู้นำของทีมเนี่ยก็ยังเชื่อมั่น ใน ตัวลูกทีมแล้วก็ศักยภาพลูกทีมแล้วก็ผลการแข่งขันแค่ 1-0 เนี่ยผมยังมองว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถพลิกกลับมาได้ง่ายๆเพราะฉะนั้น อยากให้พวกเราแฟนบอลเพื่อนตำรวจเนี่ยไปให้กำลังใจที่สนามถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้ไปกันเยอะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นักเตะในแมตช์นั้นผมว่านักเตะจะมีกำลังใจแล้วก็จะทำได้ตามสำเร็จตามเป้าหมายที่ทุกคนหวัง
ว่ากันว่านักรบย่อมต้องมีบาดแผลแม้ในเกมแรกเราจะโดนมาก่อน1แผลแต่ว่าบาดแผลนี้จะเป็นแรงกระตุ้นชั้นยอดให้เหล่านักรบเพื่อนตำรวจทุกนายพร้อมท้าทายเหล่ากรูปีอันตรายอีกครั้งเพราะตราบใดที่เสียงนกหวีดจบเกมยังไม่ดังก็ยังไม่หมดความหวังกับเกมนี้แน่นอน
สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพ
Police อึดตายยากจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งอย่างแน่นอนตราบใดที่แฟนบอลเพื่อนตำรวจทุกคนยังยืนเคียงข้างและเป็นกำลังใจที่ดีแบบนี้เสมอมา อย่าลืมนะครับกลางสัปดาห์นี้วันพุธที่ 21 ตุลาคมขอกำลังใจและเสียงเชียร์ร่วมไปเชียร์เพื่อนตำรวจในเกมที่จะบุกไปเยือนศรีสะเกษ FC ในศึกโตโยต้าลีกคัพนัดที่ 2 ณ สนามศรีนครลำดวนเวลา 18 นาฬิกาเพื่อปลายทางที่ฝันไว้ของพวกเราทุกคนในการลงเล่นนัดชิงชนะเลิศณสนามศุภชลาศัย วันนี้หมดเวลาของรายการ COPTV แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ เสียงของคุณคือกำลังใจ ไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่น เส้นทางยังไม่สุดฝัน ลุยไปด้วยกันเพื่อฝันนัดชิง ยังมั่นใจว่า ปีนี้เราจะเข้าชิง
มั่นใจผมยังไงผมก็มั่นใจ
ก็ยังมั่นใจอยู่นะผมมั่นใจว่าเราทำได้ จะตั้งรับหรือว่าจะแลกใช่ไหมถ้าตั้งรับก็มีโอกาสโดนเราแต่ถ้าแลกก็มีโอกาสโดนเราเหมือนกัน
ยังเหลืออีกนัดหนึ่งก็ลองดูกันว่าจะเป็นไง
ขอเชิญร่วมชมและเชียร์สโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจในการลงแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 วันพุธที่ 21 ตุลาคมนี้เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามศรีนครลำดวน ลงชื่อร่วมเดินทางไปเชียร์กันได้ที่หน้าแฟนเพจ Police United